จากเมื่อวานนี้นะคะที่เราได้รายงานข่าวของแอนนา วรินทรเนี่ยไปรับทราบข้อกล่าวหาฉ้อโกงประชาชนและพรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ วงเล็บหนึ่ง นำเข้าข้อมูลเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ก่อนที่แอนนาจะเปิดใจค่ะว่าไม่ได้ฉ้อโกงตามที่ถูกกล่าวหาแต่เกิดจากการบริหารธุรกิจที่ผิดพลาดเพราะไม่ทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดีรวมถึงตัวเองเนี่ยชอบแจกใจใหญ่ ส่วนเรื่องที่ทองหาย สี่ ล้านแอนนาก็เล่าว่าจู่ๆแมสเซ็นเจอร์ที่คอยรับส่งของเป็นประจำเนี่ยเข้ามารับทองมูลค่า สี่ ล้านบาท
ว่า
ในช่วงดึกวันที่ยี่สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ไม่มีเจตนาเลยที่จะมาไม่ส่งของให้ใครเพราะว่า
เพื่อนำไปส่งแต่เขาอ้างว่าประสบอุบัติเหตุรถล้มระหว่างทางและของหายทั้งหมด
เราก็เป็นคนส่ง ของจริงต้องระบุ
ก็ได้แจ้งความไว้ที่
คือเอกสารไม่ว่าเราจะขออะไรมาเราเราจะแจกอะไรก็ตาม
สน. คันนายาวไม่ได้ดำเนินคดีกับแมสเซ็นเจอร์เพราะว่าไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง
ที่เป็นรถแลกแจกแถมหรือกับเป็นการทำกล่องสุ่ม
ซึ่งตำรวจก็ยังคงสืบสวนคดีนี้อยู่
ขออนุญาต ซึ่งก็ขอมาตลอดในพี่ๆสื่อมวลชนก็สามารถไปดูย้อนหลังได้
ล่าสุดค่ะทางกายแมสเซ็นเจอร์นะคะก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อดังค่ะว่าปกติตัวเองทำงานขี่จักรยานยนต์ส่งของเป็นอาชีพอยู่แล้วจนได้มารับพัสดุให้แอนนาราวหนึ่งปีส่วนใหญ่เนี่ยจะติดต่อผ่านทางแม็กซ์แฟนของแอนนาช่วงหลังมีการให้ไปรับทองคำจากร้านทองเป็นลักษณะทองแท่งที่ใส่อยู่ในกล่องสุ่มด้วย
ไม่สามารถ ดูได้
วันเกิดเหตุกายเล่าว่าในราวๆสามทุ่มแม็กซ์โทรมาบอกให้ซื้อแชมเปญเข้าไปที่บ้านไปถึงก็ไม่เจอแอนนาเจอแต่แม็กซ์แล้วก็แอดมินเพจจากนั้นก็ถูกชวนให้นั่งดื่มด้วยกันก่อนเพราะว่าฝนตก เขาดื่มเบียร์ไปสี่กระป๋องกินเหล้านิดหน่อยก่อนหน้านี้ไม่เคยถูกชวนลักษณะนี้ ในราวๆตีสองเขายอมรับว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในสภาพมึนเมาแต่ก็ได้ขี่จักรยานยนต์ออกไปจากบ้านแอนนาเพื่อไปส่งของเป็นกล่องพัสดุเล็กๆหลายกล่องใส่ลงในถุงพลาสติกขนาดใหญ่ ไม่ได้ถามว่าคืออะไรก็ขี่รถมุ่งหน้าไปที่ไปรษณีย์หลักสี่แจ้งวัฒนะซึ่งเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ระหว่างทางรู้สึกไม่ได้สติแล้วก็เกิดรถล้มแถวสะพานข้ามแยกกมหก รู้ตัวอีกทีที่โรงพยาบาล เที่ยงคืนวันเดียวกันนะคะแม็กซ์แฟนของแอนนาก็ติดต่อมาบอกว่าให้ไปช่วยเก็บของโดยที่บ้าน ก็ไม่ได้ถามเลยถึงเรื่องของที่เอาไปส่งตัวเองจึงส่งรูปสภาพฟันหักแล้วก็แผลเต็มหน้ากลับไปให้ดูว่ารถล้มและบอกให้อีกฝ่ายเนี่ยรีบไปดู
ใช่แล้วนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับมีการบอกให้อีกฝ่ายนะครับ ที่รีบไปดูรถกับของซึ่งอยู่ติดกระเป๋าหลังรถนะครับที่สน.คันนายาวนะฮะซึ่งต่อมาคุณแม็กเนี่ยจึงบอกเขาว่านะของที่ให้ไปส่งคือทองคำครับผู้ชมมูลค่าสี่ล้านบาทนะครับมีการพยายามบอกให้สารภาพด้วยนะฮะแล้วก็เอาของมาคืนนะครับเขาก็ตกใจมากแล้วก็ได้ยืนยันกลับไปนะครับว่าไม่ได้เอาไปกายบอกว่าได้ให้ปากคำกับตำรวจสน.คันนายาวถึงสองวันนะครับก็เล่าไทม์ไลน์ทั้งหมดนะครับยืนยันว่าไม่ได้เอาของไปด้วยส่วนแม็กนะครับก็ยังคงพยายามพูดในลักษณะให้ยอมรับโดยบอกว่าถ้ากล้าสาบานไปวัดพระแก้วกันซึ่งเขาก็ตอบตกลงนะครับ กายยังเปิดหลักฐานที่พยายามติดต่อทางฝ่ายแอนนาผ่านไลน์แม็กเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกันยายน หกห้า นะฮะจนถึงต้นเดือนตุลาคม หกห้า ต้นเดือนพฤศจิกายน หกสิบห้า เขายังทิ้งเบอร์ของภรรยาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าโทรศัพท์พังแต่ก็ยังไม่สามารถติดต่ออีกฝ่ายได้เลยกายบอกว่าระหว่างนั้นตัวเองก็ไปสน.คันนายาวบ่อยมากนะครับเพื่อแสดงความบริสุทธิ์แต่ที่สำคัญคือกังวลฮะว่าเรื่องทองที่ไม่รู้ว่ามีจริงไหมและหายไปได้ยังไงกันแน่ครับ
นอกจากนั้นนะคะก็คือการหาหลักฐานค่ะซึ่งปรากฏว่าตำรวจเนี่ยไปพบว่าระหว่างทางก่อนรถกายจะล้มมีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งค่ะขับตามมาเป็นระยะ ส่วนกล้องวงจรปิดที่บ้านของแอนนาตำรวจก็ได้ไปขอมาตรวจสอบแล้วแต่ก็ได้คำตอบว่ากล้องเสีย จนมารู้ข่าวอีกทีก็คือวันที่แอนนาเนี่ยไปให้ปากคำกับตำรวจและพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมา กายยังตั้งข้อสังเกตนะคะว่าในวันเกิดเหตุทำไมตัวเองยังถึงไม่ได้รู้สึกไม่มีสติเลยทั้งทั้งที่ไม่ได้ดื่มเยอะมากและหลังจากนั้นก็แทบจำเหตุการณ์อะไรไม่ได้พร้อมกับตั้งคำถามว่าถ้าให้ส่งทองสี่ล้านจริงทำไมถึงให้ไปส่งในเวลานั้นขณะที่ตัวเองอยู่ในสภาพมึนเมาหรือจริงๆแล้วตัวเองเนี่ยเป็นแค่ตกเป็นเครื่องมือ
ทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ